ดูกันต่อนะฮะ อันนี้เป็นข่าวใหญ่ที่เพิ่งมาเมื่อตอนเช้ามืดที่ผ่านมานี่เองนะครับ Apple ครับอยู่มีการประกาศ สิ่งที่ค่อนข้างเซอร์ไพรส์ตลาดอยู่เหมือนกันนะครับ Apple EV Car ครับ Apple อยากจะทำรถมานานแล้วนะครับ มีการสร้าง Entity บริษัทลูกขึ้นมา เพื่อดูแลเรื่องการทำรถโดยเฉพาะ มีทีมงานที่แบบเอาเข้ามานะครับ คืออยากทำรถ แล้วก็มองว่าแบรนด์ระดับ Apple ถ้า Apple ทำรถโอ้โห ขายดิบขายดีแน่นอนนะ แค่บอกว่า Apple Car เท่านั้นนะจะมีคนซื้อนะฮะอะไรประมาณนี้ นี่คือสิ่งที่ Apple หวังเอาไว้ แล้วก็จะทำ EV Car ด้วย ลิงก์กับ iOS โอ้ทุกคนก็กาวกันไปไกลเลย ช่วงนั้นเนี่ยหุ้น Apple ก็ขึ้นแล้วก็ Market Cap ก็ขึ้นไปยาวๆเลยนะเป็นอันดับ 2 ปรากฏว่าวันนี้มันเปลี่ยนไปนะครับ AI มานะทำให้ทุกอย่างมันเปลี่ยนทำให้ Apple ต้องหันมามองตัวเองว่าไอ้ธีมที่จะโตไปแบบรถสไตล์รถ EV เนี่ยแล้วก็ไม่ใช่ธุรกิจที่ตัวเองถนัดเนี่ยมันคุ้มค่าที่จะลงเม็ดเงินขนาดนั้นไหมแล้วก็ เดินต่อไปนะปรากฏว่าเขาประเมินแล้วมันไม่คุ้มนะฮะสั่งปิดแล้วครับ shutdown cancel plan ทุกอย่างนะเกี่ยวกับการสร้างรถนะตอนนี้ไม่มีแล้วนะแผนรถ Apple เนี่ยตอนนี้ ลดคนงานบางส่วนโดนไล่ออกบางส่วนเอาคนไปอยู่ department อื่นนะฮะอันนี้ก็ ว่ากันไป สิ่งนี้น่าจะบ่งบอกอะไรได้หลายอย่างนะครับสำหรับ Apple นะอันนี้ก็เป็นเนี่ยเหมือนกันนะ Apple Wind Down Electric Car ในรายงานนะจริงๆ อยากให้ฟังรายงาน Uber เหมือนกันแต่โอ้โหแต่มัน 6 นาที เดี๋ยวผมสรุปให้ฟังแล้วกันนะ ผมสรุปดีกว่า <laughs> Apple เนี่ยไปเห็น AI นะในข่าวเขาวิเคราะห์ว่าไปเห็น AI เข้าไปเห็น คนอื่นเขาโต AI ตุ้ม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 นะแล้วเราก็ไม่ยอม AI สักทีไม่สังเกตว่า Apple ไม่ได้ใช้คำว่า AI ไม่ได้ใช้ artificial intelligence เพราะมองว่ามันเป็นคำพูดเก่าแล้ว Apple ไม่อยากจะไปซ้ำใครนะแต่ใช้อ้อมๆเกี่ยวกับ AI แต่ก็ไม่ถึง AI โดยตรงนะครับซึ่งปรากฏว่ามันก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะหุ้นมันก็ตกๆ แล้วก็ย่อมาโดน Microsoft แซงอีกนะไอ้ Microsoft ที่ไป AI แบบเต็ม steam เนี่ยกลับไปได้ดีกว่านะครับเพราะฉะนั้น Apple เนี่ยตอนนี้ ตอนแรกทิศทางจะไป car นะไปรถไม่เอาแล้วนะฮะยุบคนแล้วก็เหมือนจะกลับมา AI แล้วนะ ตอนนี้โปรเจกต์จะทำให้ AI มันเชื่อมต่อถึงกันมาโฟกัสธุรกิจของตัวเอง สินค้าของตัวเองนะฮะไม่ว่าจะเป็นไอตัว Vision Pro นะที่ ก็ผมก็ฟังมาแล้วนะ หลายคนก็ชอบ บางคนก็ แป๊บเดียวก็เบื่อนะฮะก็ ลองดูแล้วกันนะมีคอมเมนต์หลายคอมเมนต์เพราะฉะนั้นเนี่ย จะมาโฟกัสสินค้าของตัวเอง แล้วก็ทำให้มันมี AI อะไรกันมากขึ้นนะฮะเข้ามาทางสไตล์ AI อีกเช่นเดิม ก็จริงๆก็เห็นด้วยนะ เพราะว่าเอาตรงๆนะ iPhone ไม่มีอะไรใหม่มาสักพักแล้วนะฮะ เปลี่ยนตัวเลขแล้วก็ปรับนิดหน่อยมันน่าเกลียดไงนะฮะในมุมของผู้บริโภคอ่ะมันน่าเกลียด ที่ป่าวประกาศว่ามันเป็น iPhone 14 iPhone 15เงี้ยพอไปดูอะไร detail บอกตรงนะแทบจะใช้เคสเดียวกันเลยนะแล้วก็ ไม่ได้มีอะไรใหม่เลยนะในมุมผู้บริโภคนะผมว่ามันเสียเปรียบนะแล้วก็ ต้องพัฒนาเรื่องนี้เพราะทำอย่างนี้มาหลายหลายหลายทีละนะหลายการอัปเกรดละคนเริ่มชินนะแล้วยังถ้ายังจะทำต่อไปเนี่ยแน่นอนตลาดจะเล็กลงนะช่วงนี้ที่จีนก็ขายได้น้อยลงด้วยนะนี่ผมพูดแบบเป็นกลางนะในฐานะคนใช้คนหนึ่งอะไม่ happy หรอกที่มันเปลี่ยนนิดเดียวแล้วคุณก็เอามาขายใหม่นะแล้วก็ต้องมีไทม์ไลน์ออกทุกปี ถ้างั้นคุณออก 2 ปีครั้งดีกว่า ถ้าจะออกแค่นี้นะ <laughs> อ่ะบ่นๆไปงั้นแหละ ไปดูกันต่อนะฮะ Intel นี่ฮะ Intel มาตีมอีกแล้วนะฮะ AI ประกาศชัดเจนเลยครับว่าจะทวงบัลลังก์คืนถูกไหมเอา High NA EUV ไป 6 เครื่อง ล่าสุดครับออกมาตั้งเป้าแล้วครับ ตั้งเป้าผลิต AI chip for PC 100 ล้านเครื่องนะฮะภายในปี 2025 โอ้ my god ภายในปีหน้านะครับ ขอ100ล้านเครื่องไม่มากไม่ใหม่ ขอ100ล้านเครื่องจะเอาคืนไม่ได้ แล้วก็สิ่งที่จะทำให้ Intel achieve หรือว่าประสบความสำเร็จในเป้าหมายนี้ก็คือ Microsoft นั่นเองนะฮะไป partner กับ Microsoft แล้วก็ไอ้ PC ทั้งหลายนะที่ใช้ระบบปฏิบัติการ Windows ถ้าอยากมี AI ใช้ชิป Intel นะฮะ Intel แล้วก็ตั้งใจที่จะทำออกให้ได้100ล้านเครื่องสำหรับ PC นะ ต้องรอดูว่า Microsoft จะเป็น หัวหอกสำคัญที่จะปั้นขึ้นมาหรือเปล่า จริงๆ Intel ส่งให้ Microsoft ก็ต้องระวังด้วยนะ เพราะว่า Microsoft เนี่ยก็ซื้อไปก่อน แต่ว่า ขานึงก็จ้องจะทำเองอยู่แล้วนะมันก็ต้องดูด้วยนะ Microsoft เองเขาก็ดูตลาดให้ Intel ลองซื้อ Intel ไปก่อน เดี๋ยวถ้าตลาดดีกูทำเองนะมันก็เรื่องปกตินะก็จะมีการลักษณะการทำธุรกิจแบบนี้อยู่ ตอนนี้ถ้าไปลงทุนเครื่อง High End EUV ยังไม่รู้เลยว่า AI PC เนี่ยมันจะขายได้หรือเปล่าถูกไหมงั้นแต่ว่ามีคนลงทุนไปแล้วนี่ตั้ง 6 เครื่องก็ไปใช้บริการเขาก็ได้นะครับ AI PC เห็นไหมทุกอย่างเนี่ยจะเติมเข้า AI ไปหมด เราเห็น Samsung ใช้ AI Phone นะแล้วเราเห็น Microsoft ใช้คำว่า AI PC Intel ใช้ AI chip โอ้เวรตำ <laughs> ช่วงนี้อะไรก็ AI จุดๆๆ AI จุดๆๆไปหมดนะฮะ ประมาณนี้